ครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมา ยกรากชวนชมครับ 2-3 ปีแล้วไปยกดึงขึ้นแล้วบุง ดึงขึ้นแล้ว
ดึงหักเนี่ย
ยกทั้งต้นเลย ยกจากกระถาง จับทั้งสองกิ่งสามกิ่งเลย ยกขึ้น
บ่ขึ้นเลยน่ะ
อันนี้มดแดง ครับ อย่าจับมดแดงไหมเมื่อ ลากไกลๆมีมดแดง เดี๋ยว จะยกรากครับรากเพิ่นบ่ได้ยกหลายปีแล้ว มดแดง ต้นช้ำมด มาจับคนละข้างกับหน้าแล้ว หนึ่งสอง นี่ครับทุกคน เบิ่งรากเพิ่นครับโอ้มดแดงไหม นี่ครับ แล้วก็จะยกให้มันสูงขึ้นกว่าเก่านะครับ เป็นจังไดล่ะมดแดงเยอะจัง อุ้ยกัด นี่ครับรากเพิ่น
พริก
ลบ
เอา
มันมดแดงลายครับแม่มีแนวจัดการมดแดงบ่นี่ เราจะผสมครับ ผสมปุ๋ยคอกกับดินนะครับทุกคน ใส่กันครับ แล้วจะเอามาตั้งเดี๋ยวใส่ดินอีกนิดนึงก่อน
ออกก่อนซะเขาว่า
นี่แหละเดี๋ยวเอาดินออกก่อน นี่ครับรากเพิ่น ต้นนี้ก็อยู่ประมาณ 15-16 ปีได้แล้วครับทุกคน มีต้นแม่เพิ่นอายุ20 ปีนะครับ แต่ก็จะยกรากทุก2 ปีก็คือยกขึ้นไปเรื่อยๆครับถ้าเขาบ่ยกหัวขึ้นเนี่ยเพิ่นจะเน่ารากข้างล่างเพิ่นจะเน่านะครับรากตัวเนี้ย ส่วนมากมันจะเน่าครับก็เลยยกขึ้นเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆครับ นี่เราจะพาไปยกครับไป มันก็จะหมดหลายครับนี่รากข้างล่างเพิ่นก็จะเป็นรากที่สร้างขึ้นใหม่เนาะก็จะยกตั้งประมาณนี้ นะครับ ไปเอาบงไป ยกคนละข้าง ไป นี่ครับ ก็จะเป็นกระถางนี้ครับเดี๋ยวเพิ่ง ทำโพนในกลางๆ เดี๋ยวเราก็เอาอาหารมาใส่ข้างๆนะครับเดี๋ยวจะเอามาใส่ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เราจะเอาอาหารใส่ข้างๆนี้ เราจะเอาปุ๋ยมะพร้าวกับ ปุ๋ยคอกครับ นะครับ เดี๋ยวจะเอาใส่นะครับ ประมาณนี้ เอาดินผสมปุ๋ยคอกแล้วครับ แล้วก็ มีปุ๋ยมะพร้าวนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยคอกใส่อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เอาดินใส่อีกชั้นหนึ่งครับทุกคน เอาแบบสารอาหารให้เขาเลี้ยงเขาได้หลายๆปีเลยครับ แล้วกดลงข้างๆครับ อันนี้เป็นหัวเขาหมดเลยนะครับทุกคน ระยะเวลาเมื่อก่อนก็ยกขึ้นนิดนึงครับ แล้วก็ยกขึ้นมายกขึ้นมา 2-3 ปียกครั้งครับ เขาก็จะหัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับทุกคน นี่รากน้อยๆเดี๋ยวเพิ่นก็จะกลายเป็น รากแบบนี้ครับ รากมังกรครับผม นะครับ ปลูกแบบบ้านๆครับ แต่ต้องยกครับ ถ้าบ่ยกมันจะเน่าครับ รากเพิ่นเวลาฝนตกหนักๆมันจะเน่าครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาล้างให้เบิ่งครับ ว่างามบ่นะครับ เป็นแบบนี้ ละงาเพิ่นเฮาก็จะบ่ค่อยตัดนะครับ ตัดก็จะงามอยู่แต่ว่าอย่าให้เพิ่นงาหลายๆเนาะ เพิ่นจะได้ มีหลายๆแบบครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ